บทที่ 4510 จู่ๆโค้ชหลินก็คุกเข่าลงกับพื้นทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นยกเว้นเย่เชน วนลองฮอลและคนอื่นๆตะลึงราวกับว่าถูกฟ้าผ่า คุณต้องรู้ว่าโค้ชลินโดดเด่นไม่เหมือนใครบนเกาะฮ่องกง เมืองของเกาะฮ่องกงไม่ใช่เมืองใหญ่ แม้ว่าสถานที่นั้นจะปะปนกันไปแต่ในสายตาของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้หลายคน นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมที่จะอยู่อาศัย ยกตัวอย่างสมาชิกแก๊งบนเกาะฮ่องกง พวกเขาไม่ได้เจ๋งเท่าในหนังต่อหน้าแก๊งจริงๆ พวกเขาเป็นแค่กลุ่มน้องชายที่เล่นอยู่ในโคลน สมาชิกแก๊งนี่ทำอะไรสักอย่างแล้ว นั่งเรือ1 ชั่วโมงไปไทโอ ถือว่าหนีเที่ยว ถ้าพูดจริงคนข้างนอกจะหัวเราะเยาะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแก๊งชาวจีนจำนวนมากไปญี่ปุ่นหรืออเมริกาเหนือเพื่อพัฒนา เหตุผลก็คือที่นี่ไม่มีที่ว่างให้พัฒนาจริงๆ เป็นเพราะเหตุนี้เองที่โค้ชลินสามารถกลายเป็นยอดพีระมิดแห่งประสิทธิภาพการต่อสู้ในหมู่สมาชิกของแก๊งเกาะฮ่องกงทั้งหมดได้ แม้แต่ทหารผ่านศึกอย่างฮงยูอันซานยังต้องให้เกียรติเมื่อเผชิญหน้ากับโค้ชลิน แต่เป็นคนที่เป็นเหมือนดวงดาวที่ถือดวงจันทร์ แต่ทันใดนั้นก็คุกเข่าลงกับคนอื่นและคนทั้งตัวก็สั่นเทาราวกับพาร์กินสัน ซึ่งเพียงแค่ล้มล้างมุมมองของทุกคน คนกลุ่มนี้พูดไม่ออกและหงหยวนซานยิ่งหวาดกลัวขึ้นไปอีกท้ายที่สุดเขาเป็นชายชราต่างจากคนอื่นๆที่สูญเสียความสามารถในการคิดเขาก็เข้าใจสิ่งที่อาจารย์หลินพูดได้ทันที ปรมาจารย์วัง เจ้าวังอะไรเล่า เป็นไปได้ไหมว่าคนนี้คือเจ้าวังแห่งวังว่านหลง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างสมบูรณ์ และสายตาของเขาจับจ้องไปที่โค้ชหลิน โดยหวังว่าจะได้รับข้อความที่ชัดเจนจากเขา ในขณะนี้วันโพจุนมองไปที่อาจารย์หลินขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามอย่างเย็นชาว่า คุณเป็นสมาชิกของวังว่านหลงหรือไม่ ครูหลินก้มศีรษะลงและพูดอย่างละอายใจมาก เจ้าสำนักวัง ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาเคยเป็นสมาชิกของหอว่านหอลองอ ออกจากหอว่านหลงเมื่อ2 ปีก่อน ว่านโพจันถามว่าทำไมคุณถึงจากไป เพราะเมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลินก็พูดไม่ออกเขาไม่มีใบหน้าที่จะพูดถึงอดีตของเขาที่ถูกไล่ออกจากวังว่านหลงหน้าวันโพจุน ว่านโปจุนเห็นว่าเขายอมจำนนและลังเล และตะโกนอย่างฉุนเฉียว คุณเคยเป็นสมาชิกของวังว่านหลง แต่คุณเป็นเหมือนขยะเมื่อก้มศีรษะและยอมจำนน ช่างดีเหลือเกิน เงยหน้าขึ้น อาจารย์หลินตกใจมากจนตัวสั่นไปทั้งตัว อย่างไรก็ตามการบังคับของวันโพจุนบังคับให้เขาบังคับตัวเองให้เงยหน้าขึ้นเพื่อพบกับการจ้องมองที่เหมือนคบไฟของวันโพจุน ในเวลานี้ตัวเขาทั้งตัวแตกสลายและร้องไห้ออกมา นายวางเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่ฝ่าฝืนระเบียบวินัยของวังว่านหลง ดังนั้นเขาจึงถูกไล่ออกจากวังว่านหลง ผู้ใต้บังคับบัญชาในทั้งสอง หลายปีตั้งแต่ฉันถูกไล่ออกไม่มีวันไหนไม่คิดถึงการกลับมาที่วังว่านหลง และฉันหวังว่าคุณจะเป็นปรมาจารย์วังจะใจดีกับคุณ เพื่อให้ลูกน้องของคุณสามารถรับใช้วังว่านหลงต่อไปได้ แวนโพจูนหันกลับมามองลูฮาโอเชียนและถามว่าฮาโอเชียนทำไมเขาถึงถูกไล่ออก หลู่ห่าวเทียนตอบว่ากลับไปที่เจ้าสำนักถ้าจำไม่ผิดเขาควรจะเป็นผู้ฝ่าฝืนข้อห้ามและใช้ยาต้องห้ามในทางที่ผิดเพื่อแสวงหาความก้าวหน้าในการเพาะปลูกตามกฎของวังว่านหลงผู้เสพยาต้องห้าม ควรจะไล่ออกจากวัดว่านหลง บทที่ 4511 แวนโพจุนพยักหน้าจากนั้นมองไปที่โค้ชลินและถามเขาว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่อนุญาตให้สมาชิกของวันลองฮอลใช้ยาต้องห้าม โค้ชลินร้องไห้และพูดว่าลูกน้องของฉันรู้ดีว่า แม้ว่ายาต้องห้ามจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้อย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆแต่สาระสำคัญของยาเหล่านี้คือการดึงศักยภาพของร่างกายมนุษย์ออกไปก่อนและมีผลเสียอย่างมากต่อผู้ใช้เองมากกว่ากำไรกำไรมากกว่าขาดทุน ว่านโปจูนมองมาที่เขาชี้นิ้วไปที่หงหยวนซานที่กำลังหวาดกลัวอยู่แล้วถามอีกครั้งว่าแม้ว่าเจ้าจะถูกขับออกจากวังว่านหลงแต่เจ้าก็เคยเป็นสมาชิกของวังว่านหลงของฉันสมาชิกทุกคนในเผ่าก็หยิ่งผยอง แต่ทำไมเจ้าถึงเต็มใจที่จะเสื่อมทรามและทำงานเพื่อขยะประเภทนี้ ลินเจี้ยวสำนึกผิดด้วยน้ำตาในดวงตาของเขาและกล่าวว่า Palace Master พวกลูกน้องยังสับสนอยู่ครู่หนึ่งและต้องการกำไรเพียงถูกสุนัขแก่ตัวนี้เกลี้ยกล่อมและกลายเป็นหัวหน้าของฮงเมน ฉันแพ้แล้วใบหน้าของหัวหน้าห้องโถงและพี่น้องนับไม่ถ้วนในวันลองฮอลและได้โปรดลงโทษเจ้าของห้องโถงด้วย แวนโพจุนเปิดปากของเขาและพูดว่าคุณไม่ใช่สมาชิกของวันลองพาเลสอีกต่อไปสิ่งที่คุณทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวันลองพาเลสของฉันดังนั้นคุณจึงไม่สามารถพูดถึงการสูญเสียใบหน้าของวันลองพาเลส ได้หลังจากนั้นวันโพจูนมองไปที่เย่เฉินกำหมัดด้วยมือทั้งสองข้างและกล่าวอย่างเคารพว่าคุณเย่แม้ว่าคนนี้จะไม่ใช่สมาชิกของวังว่านหลงอีกต่อไปแต่เขาก็รับใช้ภายใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาด้วยและตอนนี้เขา เต็มใจที่จะเสื่อมทรามถ้าคุณช่วยโจตั้งแต่แรกคุณไม่จับตามองและหากคุณทำให้คุณขุ่นเคืองในภายหลังลูกน้องของคุณจะไม่สามารถหนีจากความรับผิดชอบได้จะลงโทษคุณอย่างไรโปรดให้นายเย่เป็นผู้ตัดสิน คำพูดของแวนโพจุนทำให้ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่เย่เชนในขณะนี้พรสวรรค์เหล่านี้เข้าใจว่าทำไมมาเว่นเย่ถึงไม่เคยสนใจฮงยูอันซานเลยปรากฏว่าเขาเป็นหัวหน้าใหญ่ตัวจริง แม้แต่วันโปจุนบุรุษผู้โด่งดังและมีอำนาจในโลกยังต้องเรียกตัวเองว่าลูกน้องของเขาต่อหน้าเขาสิ่งนี้หมายความว่ามันชัดเจนในตัวเองซึ่งหมายความว่าทุกคนในวันลองฮอลรวมถึงแวนโพจุนภักดีต่อเย่เชนฮงยูอันซานที่เหมือนจิ้งจอกเฒ่าเข้าใจทันทีว่าใครทำให้เขาขุ่นเคืองในวันนี้คนที่ทำให้เขาขุ่นเคืองในวันนี้กลับกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของวังว่านหลง เขาคุกเข่าลงกับพื้นแทบจะในทันทีตบหน้าเขาและร้องบอกเย่เฉินว่าคุณเย่วันนี้ฉันทำให้นายขุ่นเคืองใจโดยไม่มีลูกตาและได้โปรดอย่ามีความรู้แบบเดียวกับฉันเลยกระดูกเก่าที่เกี่ยวกับให้ลงดิน เย่เฉินยิ้มไม่คุณไม่ใช่กระดูกเก่าคุณเป็นสุนัขแก่ ความกลัวภายในของฮงยวนซานครอบงำความโกรธและความอัปยศในหัวใจของเขา เขาพยักหน้าอย่างเร่งรีบ คุณพูดถูกภายใต้ฉันคือสุนัขแก่ผู้ที่รู้เพียงสุนัขเฒ่าเห่าเท่านั้น ฉันขอร้องคุณสำหรับอายุของคุณโปรดช่วยเวลานี้ด้วย เย่เฉินเยาะเย้ยและกล่าวว่าเจ้ากำลังจะฆ่าข้าในตอนนี้แต่ตอนนี้เจ้าคุกเข่าลงกับพื้นและพูดว่าเจ้าเป็นสุนัขแก่และต้องการให้ข้าปล่อยเจ้าไปถ้าฉันเย่เฉินเป็นเช่นนั้นพูดเก่ง จะทำยังไงให้คนทั่วไปเชื่อในอนาคตฮงยวนซานตัวสั่นไปทั้งตัวและร้องไห้และพูดว่าฉันอยู่ที่นี่ฉันแค่พยายามจะไวฉันไม่เป็นอันตราย โอ้เย่เฉินทำเพลงและพูดว่ามันกลายเป็นการพูดคุยอย่างรวดเร็วคุณพูดเมื่อกี้คุณต้องการให้หลินทำอะไรโอ้อีกอย่างคุณปล่อยให้เขาเปิดปากฉันและแล้วดึงลิ้นออกมาใช่ไหม คนที่หวาดกลัวของฮงยวนซานสั่นสะท้านราวกับตะแกรงแกลบและพูดตะกุกตะกักด้านล่างด้านล่างด้านล่างมันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมดไม่ เย่เชนโบกมือของเขาฮงยวนซานคุณเป็นคนแก่อยู่แล้วคุณใช้ประสบการณ์ของคุณเองเพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์ในวันนี้คุณคิดว่าคุณคุกเข่าลงบนพื้นและขอร้องฉันสักสองสามคำแล้วทำให้อับอายขายหน้าเรื่องนี้ได้ไหมผ่านไปแบบนี้ ออกไปหลายปีแล้วมีคนมาคุกเข่าอ้อนวอนคุณมากมายทำอย่างไร พงยูอันซานมองดูการแสดงออกที่น่าสยดสยองของเย่เชนและเข้าใจในทันทีในใจว่าเขาจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติในวันนี้ได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาถามเย่เฉินทั้งน้ำตา คุณเย่ คุณจะทำอะไรให้ยกมือขึ้น เย่เฉินเลิกคิ้วและกล่าวเบาๆ มันง่ายมากฉันอยากจะปฏิบัติต่อผู้อื่นในลักษณะเดียวกัน